ค่ะก็สวัสดีนะคะท่านนักธุรกิจทุกท่านนะคะก็วันนี้น้องโปรตีนก็มาเป็นเพื่อนนะคะเดี๋ยวน้องโปรตีนจะลงไปพักก่อนนะคะ วันนี้นะคะก็จะเป็นเรื่องของ Nutrilite Superior Solution นะคะก็จะมาแชร์กับท่านนักธุรกิจทุกท่านนะคะเนื่องจากว่า Amway เนี่ยนะคะเราเป็นนะคะอันดับหนึ่งนะคะทางด้านอาหารเสริมใช่ไหมคะทีเนี้ยเราก็จะเป็นอันดับหนึ่งในตลาดต่อไปนะคะโดยการที่มี solution ดีๆนะคะมาเสนอกับทุกท่านค่ะวันนี้นะคะดรฝนนะคะจะขอมาแชร์นะคะเกี่ยวกับ Nutrilite Superior Solution กับทุกท่านนะคะค่ะก่อนอื่นนะคะ Nutrilite Superior Solution ของเราเนี่ยนะคะจะมีทั้งหมด 5 ชุดด้วยกันนะคะประกอบด้วยชุดนะคะพื้นฐานนะคะประจำวันนะคะหรือว่า Daily Nutrition นะคะชุดก้าวไปด้วยกันนะคะหรือว่า Let's Move นะคะชุดดีต่อใจนะคะหรือว่า Vital Go นะคะชุด Clean Up นะคะแล้วก็ชุด Ignite ค่ะทีนี้มาดูกันนะคะว่าแต่ละชุดเนี่ยนะคะจะตอบโจทย์ปัญหาสุขภาพได้อย่างไรบ้างนะคะค่ะก่อนอื่นนะคะร่างกายของเราทุกคนเนี่ยนะคะเราก็จะเปรียบเสมือนกับบ้านใช่ไหมคะถ้าบ้านของเรานะคะได้รับการดูแลนะคะอยู่เป็นประจำนะคะก็เหมือนบ้านของเราเนี่ยก็จะมีความใหม่น่าอยู่ถูกไหมคะแต่ในขณะเดียวกันนะคะถ้าเกิดบ้านของเราไม่ได้รับการดูแลก็เหมือนว่าเราไม่ได้เติมสารอาหารที่จำเป็นนะคะเข้าสู่ร่างกายของเรานะคะก็ทำให้บ้านของเราเนี่ยนะคะเสื่อมโทรมลงไปใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งนะคะที่เราจะต้องนะคะดูแลบ้านของเรานะคะให้มีสภาพที่ดีนะคะก็นะคะถ้าเราเปรียบสุขภาพร่างกายของเราดังกับบ้านนะคะเราจะพบว่าบ้านของเราเนี่ยจะมีองค์ประกอบหลักๆนะคะดังต่อไปนี้นะคะก็คือก้อนอิฐนะคะก้อนอิฐก็เปรียบเสมือนกับโปรตีนนะคะโปรตีนเนี่ยทุกท่านรู้อยู่แล้วแหละโปรตีนเนี่ยเป็นสารอาหารที่สำคัญนะคะเป็นส่วนประกอบของร่างกายนะคะเป็นโครงสร้างของเซลล์นะคะโปรตีนเนี่ยถ้าเราขาดเนี่ยนะคะก็ทำให้เกิดปัญหาต่างๆมากมายเลยเช่นกล้ามเนื้อไม่แข็งแรงนะคะภูมิคุ้มกันเนี่ยไม่แข็งแรงนะคะทำให้เราเกิดนะคะภาวะต่างๆได้มากมายนะคะก็เหมือนกับบ้านค่ะถ้าบ้านมีก้อนอิฐที่ไม่เพียงพอโครงสร้างไม่แข็งแรงปุ๊บเนี่ยบ้านก็จะพังได้ง่ายถูกไหมคะเพราะฉะนั้นนะคะโปรตีนเนี่ยจะเป็นสารอาหารที่จำเป็นอย่างมากนะคะตัวต่อไปค่ะคือวิตามินและเกลือแร่นะคะทุกท่านทราบใช่ไหมคะวิตามินและเกลือแร่เนี่ยเป็นส่วนที่สำคัญนะคะในโครงสร้างการทำงานกระบวนการต่างๆของร่างกายนะคะ อย่างเช่นนะคะ ถ้าเรามีกระบวนการการเผาผลาญนะคะ เราจำเป็นต้องใช้วิตามินและเกลือแร่นะคะ เป็นส่วนประกอบทำให้กระบวนการเหล่านี้สามารถทำงานได้อย่างดีนะคะ ซึ่งตัวเกลือแร่และวิตามินเนี่ยก็จะเปรียบเสมือนกับปูนนะคะ ดังนั้นบ้านที่เราก่อด้วยอิฐเนี่ยต้องมีปูนในปริมาณที่เพียงพอนะคะ เพื่อทำให้โครงสร้างเนี่ยแข็งแรงนะคะ แล้วก็ทำให้โครงสร้างเนี่ยไม่ถูกกระทบโดยสิ่งแวดล้อมภายนอกนะคะ ตัวต่อไปนะคะก็คือ phytonutrient ค่ะ phytonutrient เนี่ยจะพบได้นะคะ เป็นสารอาหารสำคัญที่พบได้ในผัก 5 สีนะคะ ซึ่ง phytonutrient เนี่ยก็จะมีคุณสมบัติมากมายเลย แต่อย่างหนึ่งที่เด่นชัดนะคะ ก็คือเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ อนุมูลอิสระเนี่ยเราเจอเยอะมากเลย เพราะว่าในชีวิตประจำวันโดยเฉพาะในปัจจุบันนี้นะคะ PM 2.5 หรือว่าความเครียดต่างๆเนี่ยทำให้ร่างกายนะคะ มีการเกิดสารอนุมูลอิสระขึ้นมากมายนะคะ เพราะฉะนั้น phytonutrient เนี่ยเราจะเปรียบได้เสมือนนะคะกับตัวสีทาบ้านหรือน้ำยาเคลือบบ้านนะคะ จะทำให้บ้านของเรานะคะ สามารถสะท้อนแสงแดดหรือว่าป้องกันนะคะ ไม่ให้ภาวะภายนอกนะคะ เข้ามากระทบนะคะ กับความแข็งแรงของบ้านได้ค่ะ ส่วนสุดท้ายนะคะก็คือกรดไขมันนะคะโอเมก้า 3 นะคะกรดไขมันโอเมก้า 3 เนี่ยจะเปรียบได้เสมือนกับระบบประปาและไฟฟ้าในบ้านของเรานะคะ เพราะว่าระบบ ตัวกรดไขมันโอเมก้า 3 เนี่ยท่านทราบไหมคะว่ามีความสัมพันธ์อย่างมากนะคะกับหลอดเลือดนะคะแล้วก็หัวใจนะคะ ดังนั้นก็จะเปรียบเสมือนกับระบบนะคะประปานะคะที่ทำงานในบ้านของเรานั่นเอง เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะทำให้บ้านของเราหรือร่างกายของเราแข็งแรงนะคะ ชุดพื้นฐานนะคะ ดูแลสุขภาพทั่วไปหรือว่า Daily Nutrition จริงๆ ทุกท่านอาจจะคุ้นกับ Q Plus Breakfast เป็นสิ่งที่จะแนะนำให้ทุกท่านต้องรับประทานนะคะในทุกๆวันนะคะ เพื่อทำให้เรามีสุขภาพพื้นฐานที่แข็งแรงนะคะ ค่ะ ต่อไปนะคะบ้านของเราเนี่ยไม่ใช่มีแค่ตัวบ้านถูกไหมคะ เรายังมีระบบต่างๆ ภายในบ้านอีกด้วยค่ะ อย่างเช่น สุขภาพนะคะ กระดูกและข้อนะคะ สุขภาพหัวใจนะคะ แล้วก็สุขภาพทางเดินอาหารนะคะ และระบบขับถ่ายนะคะ ซึ่งดรฝนจะกล่าวต่อไปว่ามันจะเปรียบเทียบได้อย่างไรนะคะ กับส่วนต่างๆของบ้านของเรานะคะค่ะสำหรับตัวต่อไปนะคะคือสุขภาพกระดูกและข้อ จริงๆ อันนี้อยากจะใช้คำว่าสุขภาพของการเคลื่อนไหว เพราะจริงๆ การเคลื่อนไหวเนี่ยมันมีมากกว่ากระดูกและข้อนะคะแล้วก็ชุดนี้เราจะใช้ชื่อว่าชุด Let's Move นะคะหรือว่าการก้าวไปด้วยกัน เวลาเรา อายุมากขึ้นเนี่ยสิ่งที่เราอยากจะเป็นก็คือว่าพออายุมากเรายังอยากที่จะดูเด็กถูกไหมคะยังอยากที่จะทำกิจกรรมต่างๆได้ เพราะฉะนั้นสุขภาพของกระดูกและข้อเนี่ยจึงมีความสัมพันธ์อย่างมากนะคะ ดังนั้นนะคะ ถ้าเราดูแลนะคะสุขภาพกระดูกและข้อเนี่ยดร.ฝนอยากจะเปรียบเทียบเหมือนตัวรากฐานของบ้านเรา ถ้าเรานึกถึงเสาเข็มนะคะ ทุกท่านถ้าเสาเข็มที่บ้านเนี่ยไม่แข็งแรงจะเกิดอะไรขึ้นคะบ้านก็จะอยู่ไม่ได้บ้านก็ทรุดใช่ไหมคะแต่ อยากจะบอกว่าเวลาที่เราต่อเติมบ้านอะเราก็ลงเสาเข็มถูกไหมคะเสาเข็มเนี่ยก็ แข็งแรงเหมือนกันแต่ทำไมบ้านยังทรุดเพราะจริงๆอะการเคลื่อนไหวของเราไม่ใช่มีแค่กระดูกนะคะเรายังต้องมีกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อก็จะเปรียบเสมือนกับดินที่มันไม่แข็งแรงถ้าดินไม่แข็งแรงปุ๊บเวลาเราต่อเติมบ้านลงเสาเข็มไปบ้านก็จะทรุดนะคะเพราะฉะนั้นการดูแลสุขภาพองค์รวมของการเคลื่อนไหวเราจะต้องดูแลทั้งกล้ามเนื้อกระดูกและข้อค่ะส่วนข้อเนี่ยถ้าเราจะเปรียบเสมือนกับส่วนของบ้านเนี่ยเราจะเปรียบได้กับบานพับถ้าบานพับที่ใช้ไปนานๆจะเกิดอะไรขึ้นคะจะเกิดเสียงดังถูกไหมคะเกิดจากสนิมสนิมเนี่ยก็เปรียบเสมือนกับอนุมูลอิสระหรือว่าการอักเสบที่มันเกิดขึ้นนั่นเองเพราะฉะนั้นเราจะต้องดูแลนะคะให้การอักเสบหรือว่าสนิมเหล่านี้หมดไปจะทำให้ข้อพับของเราเนี่ยทำงานได้เป็นอย่างดีนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราใช้ชุดก้าวไปด้วยกันนะคะรวมกับชุดพื้นฐานประจำวันนะคะเราก็จะสามารถดูแลสุขภาพกระดูกและข้อของเราได้ค่ะนะคะทีนี้มาดูกันว่าในชุดเหล่านี้มันมีสารอาหารอะไรที่สำคัญนะคะแล้วก็ช่วยในการเคลื่อนไหวของเราได้นะคะอย่างที่บอกส่วนแรกก็คือกระดูกถูกไหมคะทุกท่านอาจจะรู้อยู่แล้วแหละแคลเซียมแมกนีเซียมวิตามินดีสำคัญมากเลยเสริมกระดูก แต่รู้ไหมคะว่าแคลเซียมกับแมกนีเซียมเนี่ยจะต้องให้ในอัตราส่วนที่เหมาะสมและจะต้องให้ร่วมกับวิตามินดีไม่งั้นมันไม่ดูดซึมนะคะเพราะฉะนั้นการที่เรามีผลิตภัณฑ์ที่ออกแบบมาแล้วว่ามีแคลเซียมแมกนีเซียมวิตามินดีในอัตราส่วนที่เหมาะสมนะคะเวลาเรารับประทานเข้าไปจะช่วยในการที่จะเสริมสร้างกระดูกของเราให้แข็งแรงนะคะนอกจากนั้นอันนี้ดร.ฝนรู้สึกว่าเรามีสินค้าหรือว่าเรามีสารอาหารที่ดีแต่เราอาจจะขาดการประชาสัมพันธ์ทุกท่านทราบไหมคะว่าในทุกๆวันเนี่ย ร่างกายของเราเนี่ยมีกระบวนการในการทำลายกระดูกนะคะเราจะมีเซลล์อยู่หนึ่งตัวในร่างกายที่ชื่อว่าออสติโอคลาสนะคะออสติโอคลาสเนี่ยมีหน้าที่ในการเสื่อมสลายของกระดูกแต่รู้ไหมคะว่ามันมีสารอาหารที่จะช่วยชะลอหรือว่ายับยั้งการทำงานของออสติโอคลาสได้นะคะสารอาหารนี้นะคะจะอยู่ในสารสกัดของทับทิมและเมล็ดองุ่นนะคะในอัตราส่วนที่เหมาะสมคำนี้เน้นแล้วเน้นอีกเวลาเราไปดูผลิตภัณฑ์ต่างๆเนี่ยถ้ามีงานวิจัยทำงานวิจัยมาเราจะต้องหาอัตราส่วนที่เหมาะสมเพราะไม่ใช่ว่าแค่ใส่สารอาหารลงไปแล้วจะมีผลเท่ากันหมดนะคะทุกอย่างต้องมีการทำงานวิจัยนะคะเพราะฉะนั้นนะคะการให้สารสกัดของเมล็ดองุ่นนะคะแล้วก็ทับทิมเนี่ยจะช่วยชะลอนะคะการทำลายกระดูกของร่างกายเราได้นะคะเพราะฉะนั้นการเสริมแคลเซียมแมกนีเซียมวิตามินดีร่วมกับสารสกัด เมล็ดองุ่นนะคะแล้วก็ทับทิมด้วยกันเนี่ยจะทั้งเสริมกระดูกและก็ชะลอการทำลายกระดูกนะคะต่อไปนะคะชุดนี้เราจะเจอได้ในชุดก้าวไปด้วยกันนะคะและถ้าเราไป รวมกับชุดพื้นฐานประจำวันที่เราต้องทานกันอยู่แล้วทุกวันนะคะ ซึ่งมีโปรตีนแล้วก็ตัว Duo Peptide ทีนี้โปรตีนเนี่ยทุกท่านทราบอยู่แล้วพอดรฝนบอกว่ากล้ามเนื้อจะเป็นตัวที่สำคัญในสุขภาพการเคลื่อนไหวใช่ไหมคะ แต่กล้ามเนื้อเนี่ย ต้องเป็นกล้ามเนื้อที่แข็งแรง Duo Peptide เนี่ยนะคะถูกออกแบบมาให้สามารถช่วยทำให้เซลล์กล้ามเนื้อเรียงตัวกันเป็นระเบียบ อันนี้สำคัญยังไง ให้ลองนึกถึงถ้าเรามีกองหญ้าสักหนึ่งกองหรือว่ากองไม้ไผ่ก็ได้ ถ้ามันไม่เรียงตัวเป็นระเบียบมันจะไม่แข็งแรงมันจะหักได้ง่าย แต่ถ้าเราเอามาเรียงกันเป็นระเบียบเนี่ยมันจะมีความแข็งแรงมากนะคะ เพราะฉะนั้นการที่เรามีนวัตกรรมใหม่เพิ่มขึ้นการให้ Duo Peptide เข้ามาในอัตราส่วนที่เหมาะสมเนี่ยนะคะ จะทำให้กล้ามเนื้อของเราเนี่ยมีสุขภาพที่ดีขึ้นค่ะ และโอเมก้า 3 และก็ phytonutrient นะคะ รวมถึงอะโลเวล่าเนี่ยก็จะมีส่วนช่วยในการลดการอักเสบนะคะ แล้วก็ยังมีเกลือแร่ต่างๆ เพราะฉะนั้นนะคะถ้าเราจะดูแลสุขภาพนะคะ กระดูกและข้อนะคะ เราจะใช้ชุด Let's Move นะคะ หรือว่าชุดก้าวไปด้วยกันนะคะ ร่วมกับชุดพื้นฐานสุขภาพประจำวันค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นชุดการดูแลสุขภาพหัวใจและหลอดเลือดนะคะ ซึ่งก็คือชุดดีต่อใจนะคะ หรือว่า Vital Go Solution นะคะค่ะสำหรับชุด Vital Go Solution เนี่ยถ้าจะเปรียบนะคะ หัวใจและหลอดเลือดนะคะ เราจะนึกถึงระบบปั๊มน้ำนะคะ แล้วก็สายยางที่อยู่ภายในบ้านเรา ทีนี้ทราบไหมคะว่าทุกวันนี้หัวใจของเราเนี่ยเป็นอวัยวะที่ทำงานหนักมากๆนะคะ เพราะใน1นาทีเนี่ยหัวใจจะเต้น 60ถึง100 ครั้งถูกไหมคะ แล้วก็ใน 1 วันก็คือมากกว่า 100,000 ครั้งนะคะ เพราะฉะนั้นหัวใจเนี่ยจะต้องการพละกำลังมากมายเลยที่จะสามารถทำงานได้เป็นปกติ ตอนนี้ การเป็นโรคหัวใจอ่ะไม่ใช่สำหรับคนอายุมากอย่างเดียวนะคะ ท่านอาจจะได้ยินข่าวเยอะมากเลย อายุ 30 อายุ 35 เกิดการ stroke หรือว่าเกิด heart ischemia นะคะ คือหัวใจขาดเลือดนะคะ ก็คืออันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญเราจะต้องมาเริ่มการดูแลสุขภาพหัวใจและหลอดเลือดนะคะ โดยทางบริษัทนะคะจะแนะนำ2ชุดนะคะ ก็คือชุดดีต่อใจนะคะ ซึ่งจะมีกระเทียมนะคะ CoQ10 นะคะ แล้วก็ carnitine รวมถึง EGCG จากชาเขียวนะคะ แล้วก็ชุดพื้นฐานประจำวัน ซึ่งบอกอยู่แล้วว่าชุดนี้ยังไงก็ต้องทานนะคะค่ะ ก็คือ Q Plus Breakfast นั่นเองนะคะ ต่อไปนะคะมาดูกันนะคะว่าสารอาหารต่างๆเนี่ยมันมีผลในการดูแลสุขภาพได้อย่างไรนะคะ ตัวแรกเลยสารอะลิซินนะคะจากกระเทียมนะคะ ตัวนี้จริงๆทุกท่านอาจจะมีความรู้มากๆอยู่แล้วแหละว่าอะลิซินจากกระเทียมเนี่ยมีส่วนในการช่วยคอเลสเตอรอลนะคะลดคอเลสเตอรอลแล้วก็ที่สำคัญคือลดคอเลสเตอรอลตัวที่ไม่ดีก็คือตัว LDL นะคะ แล้วก็กระเทียมเนี่ยจะช่วยทำให้พวกลิ่มเลือดต่างๆนะคะทำให้มันไม่มาเกาะที่หลอดเลือดเนาะเพราะว่าอะไรเพราะว่าเวลาเรานึกถึงหลอดเลือดเนาะหลอดเลือดหรือว่าปั๊มน้ำหรือว่าท่อน้ำเนี่ยถ้ามันมีตะกรันหรือว่ามีสนิมมาเกาะมันจะเกิดการที่ว่ามันจะต้องใช้แรงดันค่อนข้างสูง นอกจากนั้นเนี่ยมันก็จะเกิดอาการที่ว่าเป็นเขาเรียกว่ามันแข็งอะค่ะแล้วมันก็เกิดการเสี่ยงที่จะแตกได้ง่าย เพราะฉะนั้นการที่เรา ลดไขมันตัวร้ายนะคะที่เกาะกับหลอดเลือดนะคะเราก็ทำให้หลอดเลือดของเรานะคะมีความยืดหยุ่นจะเป็นสิ่งที่สำคัญเลยนะคะในการดูแลสุขภาพหัวใจและหลอดเลือดนะคะตัวต่อไปค่ะคือตัว CoQ10 นะคะตัวเอนไซม์ CoQ10 เนี่ยเป็นตัวที่สำคัญกับหัวใจมากๆนะคะเพราะว่าเป็นตัวที่ให้พลังงานกับเซลล์ของหัวใจทำให้หัวใจเราเนี่ยมีกำลังงานที่จะทำงานต่อไปนะคะนอกจากนั้นนะคะ CoQ10 เนี่ยยังเป็นสารต้านอนุมูลอิสระตัวหนึ่งที่ดีมากๆนะคะทำให้ช่วยลดอนุมูลอิสระในระบบหัวใจและหลอดเลือดนะคะแล้วก็ L-carnitine นะคะจะเป็นตัวที่ช่วยในการเรื่องของการช่วยลดคอเลสเตอรอลด้วยค่ะแล้วก็สารต่อไปนะคะก็คือสาร EGCG นะคะจากชาเขียวนะคะ EGCG เนี่ยตัวที่อยู่ในชาเขียวตัวนี้จะช่วยในการลดคอเลสเตอรอลนะคะโดยเฉพาะตัวคอเลสเตอรอลที่ไม่ดีก็คือ LDL นะคะทำให้เวลาเราทานอาหารเข้าไปเนี่ยเขาจะยับยั้งการดูดซึมคอเลสเตอรอลจากอาหารนะคะเข้าไปสู่ในร่างกายซึ่งตัวนี้มีงานวิจัยนะคะชัดเจนนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเรารับประทานชุดดีต่อใจนะคะรวมกับชุดพื้นฐานประจำวันเนี่ยเราจะช่วยในการดูแลสุขภาพหลอดเลือดและหัวใจนะคะทีนี้ถามว่าแล้วชุดพื้นฐานประจำวันช่วยกับเรื่องหัวใจและหลอดเลือดได้อย่างไรนะคะตัวแรกเลยคือโปรตีนจากพืชนะคะที่เนี้ยจะบอกว่าโปรตีนเนี่ยเป็นสารอาหารที่สำคัญของหัวใจแต่ในขณะเดียวกันถ้าเราทานโปรตีนจากเนื้อแดงมากๆเนี่ยมันจะมีคอเลสเตอรอลถูกไหมคะเพราะฉะนั้นการที่ได้รับโปรตีนจากพืชเนี่ยจะทำให้เราได้รับโปรตีนในปริมาณที่เหมาะสมในขณะเดียวกันเนี่ยไม่ได้รับไขมันมากเกินไปทำให้หลอดเลือดเนี่ยมีสุขภาพที่ดีนะคะแล้วก็ยังมีงานวิจัยอีกด้วยนะคะพบว่าการรับประทานโปรตีนจากพืชเนี่ยจะช่วยทำให้สุขภาพหัวใจดีขึ้นค่ะตัวต่อไปนะคะก็คือตัว phytonutrient นะคะอย่างที่ทราบเลยว่า ประโยชน์มากมายโดยเฉพาะการต้านอนุมูลอิสระเพราะว่าทุกวันนี้ที่หัวใจทำงานที่หลอดเลือดทำงานเนี่ยสารอนุมูลอิสระเกิดขึ้นมากมายนะคะเพราะฉะนั้นเราจะต้องมีตัวที่ช่วยต้านนะคะอนุมูลอิสระค่ะสำหรับตัวสุดท้ายนะคะสำหรับชุดนี้นะคะก็คือโอเมก้า3นะคะจากน้ำมันปลานะคะซึ่งตัวนี้มี study มากมายเลยว่ามีงานวิจัยว่าจะช่วยลดไตรกลีเซอไรด์เด่นมากๆในการลดไตรกลีเซอไรด์นะคะเพราะฉะนั้นการดูแลสุขภาพหัวใจหลอดเลือดก็คือเพิ่มพลังงานให้หัวใจลดไขมันไม่ดีไขมันไม่ดีมีอะไรบ้างคะมีคอเลสเตอรอลมีไตรกลีเซอไรด์นะคะแล้วก็ช่วยทำให้หลอดเลือดนะคะมีความยืดหยุ่นเพราะฉะนั้นถ้าเราได้รับสารอาหารเหล่านี้นะคะจากชุดที่ดีต่อใจแล้วก็ชุดพื้นฐานประจำวันแล้วเนี่ยเราจะสามารถดูแลสุขภาพหลอดเลือดและหัวใจได้นะคะสำหรับต่อไปค่ะเป็นชุดสำหรับการดูแลสุขภาพทางเดินอาหารและระบบขับถ่ายค่ะตัวนี้ก็คือชุด Clean Up นะคะชุดนี้นะคะก็สำคัญอีกเช่นกันนะคะเพราะว่าถ้าเราเปรียบเทียบนะคะระบบ ทางเดินอาหารและก็ขับถ่ายเนี่ยกับ บ้านของเราเนี่ยมันจะเปรียบเทียบได้กับห้องน้ำนะคะแล้วก็ระบบบ่อบำบัดสำคัญอย่างไร ทุกท่านคิดว่าระบบขับถ่ายเนี่ยไม่ใช่แค่ขับถ่ายของเสียนะคะ จริงๆ มันจะเกี่ยวข้องกับสมดุลของฮอร์โมนในร่างกายด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องดูแลลำไส้ของเราให้มีสุขภาพที่ดีนะคะ ทีเนี้ยทางบริษัทนะคะได้มี 2 ชุด ผลิตภัณฑ์นะคะก็คือชุด Clean Up นะคะที่จะมีโปรไบโอติกมีใยอาหาร แล้วก็มีพรีไบโอติกนะคะร่วมกับชุดพื้นฐานประจำวันนะคะ ถ้าเราได้รับ 2 ชุดนี้ด้วยกันเนี่ยจะช่วยในการดูแลสุขภาพของทางเดินอาหารและระบบขับถ่ายได้นะคะ ทีนี้มาดูกันค่ะว่าทำงานอย่างไรนะคะ ดรฝนคิดว่าโปรไบโอติกเนี่ยทุกท่านอาจจะมีความรู้ดีมาก ๆ อยู่แล้ว เพราะบริษัทได้มีเวิร์กช็อปมากอยู่แล้วนะคะ แต่อยากจะเน้นว่าโปรไบโอติกต้องเลือกสายพันธุ์ที่เหมาะสมนะคะแล้วก็โปรไบโอติกเนี่ยเป็นจุลินทรีย์ที่ดี ในร่างกายของเราเนี่ยนะคะมีจุลินทรีย์ดี และจุลินทรีย์ไม่ดี ซึ่งบางครั้งเนี่ยเราอาจจะไม่สามารถคุมจุลินทรีย์ไม่ดีไม่ได้ แต่สิ่งที่เราทำได้ก็คือการเสริมจุลินทรีย์ดีเข้าไป เพื่อให้จุลินทรีย์ดีเนี่ยไปทำหน้าที่นะคะ เพื่อที่จะให้balance ในร่างกายเนี่ยมันดีขึ้น เพราะฉะนั้นโปรไบโอติกเนี่ยเป็นสิ่งที่สำคัญก็คือเราให้จุลินทรีย์ดีเข้าไปในร่างกายนะคะ ต่อไปค่ะก็คือการเพิ่มใยอาหารนะคะใยอาหารเนี่ยมีหน้าที่ยังไง ทุกท่านถ้าเราประทานผักเนาะเรานึกถึงผักนะผักก็จะไปเป็นเหมือนเป็นไม้กวาดเนาะไปเพิ่มกากใยแล้วก็ไปเพิ่มมวลอุจจาระนะคะทำให้เรามีระบบขับถ่ายที่ดีนะคะ อีกตัวหนึ่งที่สำคัญนะคะ ตอนนี้อาจจะได้ยินชื่อมาเรื่อยๆนะคะ ก็คือพรีไบโอติกนะคะคำว่าพรีไบโอติกหมายความว่าอย่างไร หมายความว่าเป็นอาหารของโปรไบโอติกค่ะ เพราะฉะนั้นพรีไบโอติกเนี่ยจะเป็นอาหารที่ทำให้โปรไบโอติกเนี่ยเจริญเติบโตได้ดี โดยเฉพาะโปรไบโอติกก็คือจุลินทรีย์ที่ดีใช่ไหมคะ นอกจากนั้นนะคะ การที่ได้รับพรีไบโอติกเข้าไปเนี่ยมีการศึกษามาแล้วนะคะว่าจะทำให้เกิดการสร้างกรดไขมันสายสั้นๆนะคะ หรือว่า short chain fatty acid นะคะ ซึ่งตัวนี้มีความสำคัญนะคะให้ พลังงานกับลำไส้ด้วยนะคะแล้วก็ช่วยลดการเกิดการอักเสบในลำไส้ค่ะ นอกจากนั้นนะคะชุด 3 ตัวนี้เราจะพบได้ในชุด Clean Up นะคะ นอกจากนั้นนะคะในชุดพื้นฐานประจำวันที่ Daily Nutrition หรือ Q Plus Breakfast ที่เราต้องรับประทานทั่วไปเนี่ยก็จะมีสารอาหารที่จะช่วยในสุขภาพของระบบขับถ่ายนะคะ แล้วก็ทางเดินอาหารนะคะก็คือโปรตีน โปรตีนเนี่ยสำคัญอีกแล้ว เพราะว่าโปรตีนเนี่ยเป็นโครงสร้างใช่ไหมคะ แต่ท่านรู้ไหมคะว่าลำไส้ของเราเนี่ยมีการเสื่อมสลายทุกวัน มีเซลล์ที่หายไปทำให้เกิดบางคนอาจจะเกิดลำไส้รั่วนะคะ ก็เพราะฉะนั้นการที่โปรตีนเข้าไปเนี่ยจะช่วยเสริมนะคะ ตัวลำไส้ของเรานะคะ ให้มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ
นอกจากนั้นนะคะ phytonutrient และก็วิตามินเกลือแร่เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระนะคะทำให้เราเนี่ยนะคะมีการอักเสบที่ลดลงนะคะ นอกจากนั้นนะคะเรายังมีน้ำมันกรดไขมันนะคะโอเมก้า 3 นะคะที่จะช่วยลดการอักเสบในร่างกายและลำไส้ได้อีกด้วยค่ะ การดูแลสุขภาพนะคะ ระบบทางเดินอาหารและขับถ่ายเนี่ยเราก็ใช้ 2 ชุดนี้นะคะ ใช้ชุด Clean Up นะคะกับชุดพื้นฐานประจำวันนะคะ ด้วยกันนะคะ จะทำให้เป็นการดูแลสุขภาพแบบองค์รวมค่ะ ต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสรุปนะคะสำหรับ 4 ชุดที่พูดมา อย่างที่บอกชุดสุขภาพพื้นฐานนะคะ ก็คือพื้นฐานประจำวันเนี่ยทุกท่านควรรับประทานหรือว่าลูกค้าของเราทุกคนละกัน ควรจะรับประทาน เพราะว่ามันง่าย ๆ เลยแทนมื้อเช้านะคะ เราก็ทานเราก็ได้สารอาหารครบถ้วนนะคะเราก็สามารถที่จะเป็นองค์ประกอบต่างๆ ในร่างกายของเรานะคะ ต่อไปก็คือชุดก้าวไปด้วยกันนะคะ หรือว่า Let's Move นะคะ ชุดนี้ก็เปรียบเสมือนกับรากฐานนะคะ ก็คือเสาเข็มนะคะ หรือว่าดินนะคะที่รองรับบ้านของเราเอาไว้ แล้วก็บานพับต่างๆนะคะ ชุดดีต่อใจที่เปรียบเสมือนกับปั๊มน้ำนะคะ หรือว่าท่อนำน้ำต่างๆ ในร่างกายนะคะ สุดท้ายก็คือชุด Clean Up นะคะ ซึ่งเหมือนระบบขับท่อเขาเรียกอะไร toilet นะคะ ห้องน้ำนะคะ แล้วก็บ่อเกรอะในบ้านของเรานั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะก็จะมีอีกชุดหนึ่งที่เพิ่มขึ้นมานะคะ อันเนี้ยทุกท่านทำอยู่แล้วแหละตลาด Healthy Weight นะคะ การที่มีน้ำหนักที่อยู่ในเกณฑ์มาตรฐาน ก่อนอื่นเลยก่อนที่เราจะมีสุขภาพที่ดีอย่างแรกก็คือการที่มีน้ำหนักอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานเนี่ยเพราะว่าการที่มีน้ำหนักเกินหรือว่าเป็นภาวะโรคอ้วนเนี่ยจะทำให้เกิดโรคต่างๆ ได้มากมายนะคะ เพราะฉะนั้นการที่มี healthy weight เนี่ยจะเป็นหัวใจเลยของการมีสุขภาพที่ดีนะคะ ทีนี้บริษัทก็เล็งเห็นว่าเรามีทำการตลาดของ ผลิตภัณฑ์ลดน้ำหนักควบคุมน้ำหนักมานานละ ตอนนี้เราจะมีชุดใหม่มาเพิ่มให้นะคะ เพื่อจะให้ทุกท่านไปทำการตลาดได้มากขึ้นนะคะ ก็ได้แก่นะคะสารอาหารนะคะที่จะช่วยในการควบคุมน้ำหนักและก็เผาผลาญไขมันนะคะ ก็คือชุด Ignite นะคะ ซึ่งชุดนี้นะคะจะมีสารอาหารนะคะ ก็คือสารสกัดจากชาเขียวและสาหร่ายนะคะ แล้วก็สารสกัดจากส้มนะคะ สีเลือดนะคะ หรือว่า Moro Blush Orange นะคะ มี isomaltulose นะคะ แล้วก็มี L-glutamine ค่ะ แล้วก็จะรับประทานร่วมกับชุดพื้นฐานนะคะ ก็คือ Q Plus Breakfast ค่ะ ทีนี้มา ทราบกันนะคะว่าสารอาหารเหล่านี้จะมีผลในการช่วยเรื่องการควบคุมน้ำหนักนะคะ และก็เผาผลาญไขมันอย่างไรบ้างนะคะ ตัวนี้อาจจะมีรายละเอียดเยอะหน่อย แต่ถ้าเกิดได้เข้าเวิร์กช็อป Ignite นะคะ อาจจะได้รับฟังมาแล้วนะคะดรฝนจะ พูดให้ฟังอีกรอบนะคะ ว่าสารอาหารที่มีประโยชน์เหล่านี้มีอะไรบ้างนะคะ ตัวแรกนะคะก็คือ EGCG จากชาเขียวนะคะ จากงานวิจัยเนี่ยเราจะพบว่า EGCG จากชาเขียวเนี่ยค่ะจะช่วยทำให้เกิดการกระตุ้นนะคะการสร้างความร้อนก็คือการใช้พลังงานในร่างกาย นอกจากนั้นเนี่ยนะคะจะยับยั้งการทำงานของการสะสมไขมันเข้าไปในเซลล์ในร่างกายนะคะ ตัวต่อไปนะคะก็คือ fucoxanthin นะคะที่พบในสารสกัดของสาหร่ายสีน้ำตาลนะคะ fucoxanthin เนี่ยจะช่วยในการนะคะชะลอการสะสมของไขมันในร่างกาย นอกจากนั้นนะยังยับยั้งนะคะการทำงานของเอนไซม์นะคะที่จะดึงไขมันเข้าไปในร่างกาย คือลดทั้งการสะสมและลดการดึงไขมันเข้าไปในร่างกายนะคะ ตัวต่อไปนะคะอันนี้เป็นตัวที่เรียกว่าเด่นมากๆเลยก็คือสารสกัด Moro Orange นะคะหรือว่าส้มสีเลือดนั่นเองนะคะ Moro Blush Orange นะคะตัวนี้มีงานวิจัยแล้วก็มีการศึกษาทางคลินิกนะคะว่าสามารถนะคะช่วยในการ ควบคุมน้ำหนักแล้วก็ลดค่าดัชนีมวลกายนะคะหรือว่า BMI นะคะนอกจากนี้นะคะยังมีผลในการช่วยการเมตาบอลิซึมของก็คือเผาผลาญของตัวไขมันในร่างกายเรานะคะตัวต่อไปก็คือ isomaltulose นะคะ isomaltulose คืออะไร isomaltulose คือคาร์โบไฮเดรตตัวหนึ่งแต่เป็นคาร์โบไฮเดรตที่ออกแบบมาให้ย่อยสลายได้ช้าๆก็จะมีการปลดปล่อยกลูโคสนะคะน้ำตาลกลูโคสไปในกระแสเลือดแบบช้าๆนะคะอันนี้ข้อดีคืออะไรข้อดีคือหรือทุกท่านอาจจะได้ยินว่าค่า glycemic index ที่ต่ำตัวนี้ก็คือให้ค่าดัชนีน้ำตาลที่ต่ำนะคะก็คือว่าพอเขาให้ค่ากลูโคสไปน้อยๆเนี่ยมันก็จะไม่ไปกระตุ้นเอนไซม์อินซูลินนะคะแล้วก็ทำให้นะร่างกายไปเพิ่มการเผาผลาญไขมันนั่นเองค่ะตัวสุดท้ายนะคะก็คือแอลกลูตามีนนะคะแอลกลูตามีนเนี่ยก็จะช่วยในการรักษามวลกล้ามเนื้อนะคะแล้วก็ลดความอยากอาหารนะคะถ้าเราได้รับร่วมกับชุดพื้นฐานประจำวันนะคะหรือว่า Daily Nutrition นะคะก็คือตัวโปรตีนเนี่ยที่จะช่วยนะคะในการสร้างฮอร์โมนกลูคากอนนะคะฮอร์โมนกลูคากอนเนี่ยก็คือจะช่วยนะคะในการทำให้กลูโคสเนี่ยอยู่ในระดับอยู่ในเลือดในระดับที่เหมาะสมถ้ากลูโคสอยู่ในเลือดระดับที่เหมาะสมเนี่ยมันจะเกิดการเผาผลาญของไขมันนั่นเองนะคะแล้วก็ phytonutrient นะคะวิตามินและเกลือแร่เนี่ยก็จะช่วยในการต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะแล้วก็ช่วยในระบบการเผาผลาญไขมันนะคะตัวสุดท้ายก็คือน้ำมันปลานะคะหรือว่ากรดไขมันนะคะโอเมก้า3นะคะซึ่งจะช่วยนะคะไปกระตุ้นนะคะให้ไม่เกิดการอักเสบนะคะแล้วกระตุ้นการทำงานของเอนไซม์นะคะที่ช่วยในการเผาผลาญไขมันนะคะเพราะฉะนั้นเห็นหรือเปล่าคะพูดมามีแต่เรื่องไขมันเพราะฉะนั้นตัวนี้นะคะก็จะเน้นในเรื่องของการช่วยการเผาผลาญไขมันนะคะก็คือชุด Ignite นั่นเองค่ะ ค่ะแต่ว่าฟังมารู้สึกข้อมูลเยอะจะทำงานยังไงโอ้โหปกติก็ทั้งเรื่องแผนธุรกิจใช่ไหมคะทั้งเรื่องผลิตภัณฑ์นะคะเพราะฉะนั้นนะคะทางบริษัทนะคะก็ได้ออกแบบนะคะวิธีทำงานให้ทุกท่านออกไปทำงานได้ง่ายขึ้นนะคะเราจะเรียกว่า decision tree นะคะหรือว่าแบบประเมินสุขภาพนั่นเองค่ะซึ่งแบบประเมินสุขภาพนี้นะคะออกแบบนะคะโดย แผนกนะคะ Innovation and Science นะคะร่วมกับนะคะแผนกเทคโนโลยีนะคะที่จะออกแบบไปในแพลตฟอร์ม ทีเนี้ยดรฝนเอาอันนี้มาให้ดู อันนี้จะเป็นว่าเราออกแบบมายังไงนะคะ ซึ่งการออกแบบเนี่ยเราใช้วิทยาศาสตร์เข้ามาดูนะคะ รวมถึงปัจจัยเสี่ยงต่างๆนะคะ มาเป็นคำถามที่ท่านจะเอานำไปถามให้กับลูกค้าของท่านได้นะคะ ทีนี้นะคะเรามาดูทีละจุดเลยค่ะ เข้ามาจุดแรกนะคะ อย่างที่บอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดของการมีสุขภาพที่ดีก็คือการมีน้ำหนักตัวนะคะ อยู่ในเกณฑ์มาตรฐานนะคะคำถามแรกที่เราจะถามก็คือน้ำหนักตัวของท่านอยู่ในเกณฑ์หรือเปล่านะคะ ก็คือดูได้จากค่า BMI นะคะ ค่า BMI ถ้าเกิดว่า ลูกค้านะคะมีค่า BMI ที่มากกว่า 23 อย่างแรกเลย คุณควรที่จะลดน้ำหนักนะคะ ก็เข้าสู่เรื่องของ healthy weight ใช่ไหมคะ การควบคุมน้ำหนัก เราก็จะมี 2 ชุดนะคะ ก็คือชุดเริ่มต้นหรือ Jump Start นะคะ กับชุดใหม่ที่เพิ่งพูดไปเมื่อกี้คือชุด Ignite นะคะ ซึ่งสามารถเลือกได้เนาะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าลูกค้านะคะมีค่า BMI ที่ปกติแล้ว เราก็ยังไปต่อได้นะคะ เพราะเราเป็นผู้เชี่ยวชาญนะคะทางด้านผลิตภัณฑ์นะคะแล้วก็เป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้าน health ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะบอกว่า ถ้าเกิดคุณต้องการดูแลสุขภาพ เราจะถามเรื่องอายุแล้วนะคะ อายุเท่าไหร่นะคะ ถ้าอายุน้อยกว่า 40 นะคะ เราจะแนะนำเป็นชุดพื้นฐานนะคะ ประจำวันนะคะ หรือว่า daily nutrition นะคะ ในขณะที่ถ้าคุณอายุมากกว่า 40 เนี่ยก็จะมีคำถามเพิ่มมากขึ้นนะคะคำถามแรกเลย เนื่องจากว่าเราอยากจะเป็นในเชิงของ prevention นะคะการป้องกัน เราก็จะถามก่อนเลยว่ามีโรคประจำตัว เช่นโรคร้ายแรงนะคะอย่างเช่นโรคไตหรือว่าโรคตับอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อที่จะถ้าเกิดเขามีโรคประจำตัวเนี่ยเขาควรจะไปปรึกษาแพทย์นะคะ ก่อนที่จะรับประทานผลิตภัณฑ์นะคะ แต่ถ้าเกิดเขาไม่มีโรคประจำตัว สิ่งแรกที่เราจะแนะนำสำหรับทุกคนที่อายุเกิน 40 นะคะ อย่างที่บอกถ้าพื้นฐานไม่ดีนะคะ ทุกอย่างก็ไปไม่ได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะแนะนำชุดพื้นฐานประจำวัน หรือว่า Daily Nutrition ก่อนเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมีคำถามต่างๆ ตามมา อย่างเช่น มีอาการลำไส้แปรปรวนหรือเปล่า รับประทานผักมากกว่า 400 กรัมต่อวันหรือเปล่า หรือว่าบริโภคเนื้อแดงมากกว่า 500 กรัมต่อวันหรือเปล่านะคะคำถามเหล่านี้เราจะมีการให้คะแนน เสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นชุดที่แนะนำนะคะ ในชุดนี้ก็คือชุด Clean Up ใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่า ลูกค้าเข้าสู่วัยทอง หรือว่าลูกค้าเนี่ยมีปัญหาเรื่องข้อกระดูกต่างๆนะคะ เราก็จะมีคำถามที่อย่างเช่นสูบบุหรี่เป็นประจำหรือเปล่า ดื่มแอลกอฮอล์มากๆหรือเปล่านะคะ ดื่มน้ำอัดลมเกินกว่า3แก้วต่อวันหรือเปล่านะคะ รวมถึงการที่มี BMI น้อยเกินไป อย่างเช่นน้อยกว่า 19 เนี่ยก็จะ lead ไปสู่การที่แนะนำชุด Let's Move นะคะ หรือว่าชุดก้าวไปด้วยกันนะคะ แล้วก็อีกกลุ่มคำถามหนึ่งก็เช่นถ้าเราบริโภคอาหารทอดอาหารมันนะคะเป็นประจำนะคะแล้วก็มีระดับน้ำตาลในเลือดที่สูง มีระดับคอเลสเตอรอลที่สูงนะคะมีไตรกลีเซอไรด์ที่สูงนะคะมีความดันโลหิตสูง แต่อยู่ในเกณฑ์ที่ถ้าท่านปรับพฤติกรรมนะคะยังไม่จำเป็นต้องใช้ยาเราก็จะแนะนำนะคะมาสู่ชุดดีต่อใจค่ะ ทีนี้เวลาเราไปทำงานนะคะท่านจะทำงานด้วยแพลตฟอร์มของ A-Buddy นะคะ LINE Application นะคะก็จะมีให้เอาไปให้ไปถามคำถามกับลูกค้านะคะก็จะเป็นคำถามง่ายๆเลยพอตอบคำถามปุ๊บก็จะมี recommendation มาให้นะคะว่าอันนี้เป็นชุดที่เรา recommend ซึ่งอย่างที่พี่ไก่เรียนไปแล้วนะคะว่าเราจะสามารถ recommend ตามที่ Nutrilite recommend ก็ได้ หรือว่าเราอาจจะอยากจะจัดชุดเองก็ได้ โดยใช้อันนี้เป็น guideline นะคะในการทำงานนะคะ ก็วันนี้ก็มาแชร์นะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็นแค่phase แรกเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วอะค่ะสินค้าของ Nutrilite เนี่ย จะบอกว่ามีสินค้านวัตกรรมใหม่ๆ ที่กำลังอยู่ใน pipeline ค่อนข้างเยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะหลังจากที่เรามีสินค้าใหม่ๆ เราก็จะมีการปรับปรุง solution ต่างๆนะคะ เพื่อให้ทุกท่านสามารถตอบโจทย์นะคะแล้วก็ไปทำธุรกิจต่อได้ เพื่อจะเป็น leader ใน health and wealth ต่อไปนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณนะคะสำหรับเวลาสำหรับทุกท่านมากๆนะคะ แล้วก็อยากจะฝากนิดนึงค่ะ เราจะมีเวิร์กช็อปนะคะของตัวNutrilite Superior Solution นะคะแล้วก็ SOP Wellness นะคะในวันที่ 3 มิถุนายนนะคะ อยากจะให้ทุกท่านนะคะ ถ้ามีdownline นะคะ หรือว่ามีผู้ที่สนใจนะคะ ก็ขอเชิญที่เวิร์กช็อปนะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านมากนะคะสำหรับเวลานะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอขอบคุณดรฝนด้วยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับผมบอกแล้วใช่ไหมครับว่าเรื่องนี้น่าสนใจและก็สามารถนำไปต่อยอดในการทำธุรกิจได้อย่างแน่นอนนะครับ และอย่าลืมครับ ครั้งถัดไปเรายังมีการประชุมผู้นำแบบนี้อยู่นะครับ แต่ต้องมาลุ้นกันว่านะครับ เราจะกลับมาเป็นออฟไลน์ได้หรือเปล่า